ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศรีบุตร ศรีชัยจรูญพงศ์ หัวหน้าทีมวิจัยจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร เปิดเผยว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้ความต้องการของสมุนไพรฟ้าทลายโจรสูงขึ้น อย่างไรก็ตามยังคงมีการตั้งคำถามถึงสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่จำหน่ายในท้องตลาดว่ามีมาตรฐานมากน้อยเพียงใด และสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปถึงแหล่งที่มาและความน่าเชื่อถือได้หรือไม่ จึงได้ทำการศึกษาวิจัยร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้แก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กรรมาธิการวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร โดยการลงพื้นที่วิจัยในพื้นที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร เนื่องจากก่อนหน้านี้ ชาวบ้านมีการปลูกฟ้าทลายโจรในรูปแบบการปลูกแบบเน้นการเจริญเติบโตของต้น ไม่มุ่งเน้นคุณค่าของสารแอนโดรกราโฟไลด์เนื่องจากการขาดองค์ความรู้และเทคนิคเฉพาะด้าน ทีมวิจัยจึงได้เข้าไปสร้างนวัตกรรมชุมชน เพื่อการพัฒนาเกษตรกรกลุ่มสมุนไพรห่วงโซ่คุณภาพฟ้าทลายโจร จากเดิมที่ใช้เมล็ดพันธุ์จากชุมชน ปลูกเองขายเองในตลาดกลางชุมชน นำมาปรับปรุงห่วงโซ่คุณภาพใหม่ โดยมีการคัดเมล็ดพันธุ์ฟ้าทลายโจรจากแปลงของจังหวัดปราจีนบุรี พัฒนากระบวนการปลูกแบบแปลงมาตรฐาน ปรับปรุงดินและปรับปรุงระบบน้ำ การดูแลการเก็บเกี่ยวให้มีมาตรฐานตามเกณฑ์แปลงมาตรฐาน อบรมการเก็บเกี่ยวลดต้นทุน การกำจัดวัชพืช จนถึงการตากแห้ง เพื่อให้ได้ค่าสารสำคัญสูงแอนโดรกราโฟไลด์ซึ่งพบว่าจากเดิมที่เคยได้ 1% เพิ่มขึ้นเป็น 4-6% สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับฟ้าทลายโจร 1 กิโลกรัมตากแห้ง เป็นแคปซูล จากกิโลกรัมละ 150 บาท เพิ่มขึ้นเป็น 2,000 บาท มีการสร้างตราสินค้าภูพานไผ่เป็นตราสินค้าหลักของกลุ่ม และสร้างรูปแบบในการรับรู้ผ่านตลาดออนไลน์ ในเพจภูพานไผ่ฟ้าทลายโจรแห้ง ต้นกล้าฟ้าทลายโจร มีการทำ MOU และ Contract Farming กับบริษัทโรงงานผลิตยาแคปซูล แปรรูปแคปซูลยา 2 บริษัท เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจาก 10,000 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เป็น 20,000 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน หรือเพิ่มขึ้น 2 เท่า ส่งผลให้มีเกษตรกรนอกพื้นที่สนใจโมเดลเพิ่มเติมอีก 3 กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ทั้งนี้ผลงานวิจัยดังกล่าว อยู่ระหว่างการเขียนรายงานฉบับสมบูรณ์ พร้อมกันนี้นักวิจัยได้นำชุดความรู้สมุนไพรฟ้าทลายโจรนำไปขยายผลในโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล หรือ U2T ในพื้นที่อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครด้วย